รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขี่มอไซค์หลวงไปรับเอ็ม ที่ศูนย์
กุญแจ
อยู่ที่รถ
เดี๋ยวกาวทาใช่ไหม ใช่ครับ ช่างก็มีกาวเนี่ยเขามีโปรแกรมดีก็ได้มีเปล่าช่าง อันนี้มันยางธรรมดา เป็นวันที่สิบห้านะฮะ คาดการณ์ว่าน้ำทะเลหนุนแต่เนื่องจากว่า คาดว่าคงมาไม่ถึงคลองรังสิตเพราะเนื่องจากว่าตรงบ้านใหม่เนี่ย มีประตูกั้นอีกหนึ่งประตูแล้วก็มีเครื่องสูบน้ำอีกประมาณ สิบห้าถึงสิบหกตัวนะฮะณปัจจุบันนี้เวลานี้น้ำคลองรังสิตสูงกับน้ำสูงกับน้ำคลองเปรมประมาณสามสิบเซน นะฮะสถานการณ์ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเท่าที่ติดตามทีวีดูอยู่แล้วก็ติดตามโซเชียลต่างๆก็คาดว่าพายุน่าจะเบาบางลงไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวตำบลบางพูนก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับดูน้ำคลองรังสิตสิครับแห้งไปเลยคลองเปรมก็ลดลงไปเยอะแล้วครับแต่ณปัจจุบันนี้คลองรังสิตสูงกว่าคลองเปรมประมาณสามสิบเซนเอง นะฮะก็สถานการณ์ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไม่มีแล้วเก็บขยะหรอ ขยะ เก็บขยะขยะไม่มีอะไรครับแห้ง
วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สิบห้า ซึ่งคาดว่าน้ำทะเลจะหนุนแต่ในเขตพื้นที่ตำบลบางพูนน่ะคาดว่าไม่ถึงนะฮะเนื่องจากว่ามีประตู ทางคลอง บางหลวงหัวป่า กั้นอยู่นะฮะและคลองรังสิต ประตูดำก็กั้นอยู่นะฮะอันนี้เป็นคลองบางหลวงหัวป่าเป็นคลองซอยที่ น้ำจากคลองเปรมก็ไหลเข้ามาและทางเทศบาลเราได้ดูดตรงลงไปด้วยคลองบางหลวงเชียงราก สถานสถานการณ์ตอนนี้ในเขตเทศบาลตำบลบางพูก็ถือว่าน้ำในคลองบางหลวงหัวป่าของพื้นที่เทศบาลตำบลบางพูกับสวนพริกสูงกว่าประมาณสี่สิบเซนกับคลองบางหลวงหัวป่า นะครับ บางหลวงเชียงรากบางหลวงเชียงรากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากนะครับทางเราคอยดูแลอยู่เนื่องจาก เวลานี้ปัจจุบันนี้เครื่องเสียนิดนึงแต่เราได้ทำการให้ช่างมาทำได้นะฮะอีกไม่น่าเกินจะยี่สิบนาทีเราจะติดได้ทั้งสองตัวตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แต่ในอนาคตข้างหน้านะครับทางเทศบาลตำบลบางพูนจะทำเป็นประตูประตูน้ำระบายลงไปเลยนะครับก็ใช้งบหลายล้านอยู่แต่ว่าต้องเป็นปีเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบเอ็ดเราจะทำการทำประตูระบายออกลงคลองหลวงบางหลวงหัวป่าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวตำบลบางพูนกับตำบลสวนพริกใกล้เคียงกันตรงนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากนะครับปีนี้คาดว่าจะมีลูกนี้ลูกเดียวเพราะว่าทางผมติดตามพยากรณ์อากาศอยู่ ยังไม่มี อะไรส่งข่าวมาเลยนะครับ ว่าจะมีอีกลูกนึงมาไหมนะฮะแต่ลูกนี้ก็คงจะเบาบางลงไปแล้วนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากเทศบาลนายกเทศมนตรีตำบลบางพูนและสวนพริกไทยนะครับ เพราะว่าตำบลพี่ตำบลน้องกัน เรามีพี่น้องสองฝั่งเราดูแลกันอยู่แล้วครับ ขอบคุณมากครับ